นี่ครับผม
ร้อนๆแต่ว่า
อ่าเจอกันตอนเที่ยงครับ เจอกันตอนเที่ยง
เอาที่ขายของ
โอ้ยเบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะเนี่ยเนาะหยังมาขายเนาะนี่เนาะนี่
ร้านหนังใส่บ่มีกุ้งมีปลาหมึกเลย
นะครับ
อ๋อราดหน้าผักยอดผักที่
หมูสามชั้นก็บ่ใส่
ราดหน้ายอดผัก เขาก็ใส่แบบเนื้อ
โอ้
ผู้ใดเอาห้าบาทสิบบาทบอกเด้อ
แม่ค้าเอาหยังมาขายเนาะนี่เนาะ
บ่อยากห้าบาทพอแล้ว
ห้าบาทเบาหวานกลัวเบาหวานใช่ไหม
ลดไปอีก
พ่อเอากี่บาท
เอาห้าบาทครับ
ห้าบาทโอ้ทำไมกินน้อยแท้
ห้าบาทเบิ้ลสองเลย
ห้าบาทเบิ้ลสองไม่ได้ไม่ได้น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลใจ
น้ำตาล
ลดลดประมาณก่อน
เอาเสียเสียเอ้ย
ที่ละร้อย
ลุกลุกลุกกินเขาอ้ำ
สามร้อยเด้พ่อเอากี่บาท
ยี่สิบห้าบาทเลย
ลุกลุกลุกนั่งนั่งนั่ง
ยี่สิบจ่ายสดนะ
จ้า
พ่อกี่บาทพ่อกี่บาท
ห้าบาท
พ่อใส่เครื่องปรุงอันไหนเยอะมากน้อยแค่ไหนพ่อ
นี่ครับ แม่ค้าครับ
ใส่น้ำปลาสักครึ่งขวดไหม
แม่ค้ามีแต่คนสวยๆนะครับ
น้ำมีหลายก็เอา
แม่ค้าเอาราดหน้ามาขายนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็หยุดยาวต่อเนื่องเลยนะครับ ถึงวันที่สี่นะครับ ก็จะเปิดวันที่ห้าหกนะครับ
เอาเท่าไหร่ สิบบาทเนาะ
เดือนเมษายนนะครับหรือว่าเดือนหน้านะครับ
เอาลูกแม่
ปิดอาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่า ขอแจ้งล่วงหน้าเลยปิดหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ
กินหลายกว่าบาท
ก็
เด็กเด็กใจบุญ
จะมีผู้ป่วยที่
นะ
ยังต้องพักอยู่ที่นี่นะครับ
แม่ เด็กใจบุญ
อ่า ก็ต้องดูแลกันอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ที่อาการหนักก็ไม่ได้กลับบ้านครับ
โอ้ย
ก็จะมีอยู่หลายท่านนะครับ ก็จะดูแลกันอย่างนี้นะครับผม นี่
กับของเพื่อนเฮียนะ
เป็น ความจริงนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับผม อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราดูแลกันแบบนี้จริงๆครับผม
ไอ้
นี่
แพงวะ กินน้อยกินหลาย
ส่วนมากผู้ป่วยก็จะอาการหนักครับ มีแต่เคสกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ
อะไร
เคสกระดูกทั้งนั้นเลย ผมก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ เพราะว่ากับข้าวเอาเข้ามานี่หมด อ่า ปกติแล้วผมก็จะเดินออกไปข้างนอกแล้ว ใช้ไม้เท้าเดิน ป๊อปแปะป๊อปแปะออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับแต่นี่ ก็เอาเข้ามาข้างใน ผมก็เลยได้โอกาสเลยนะครับ อ่า ได้โอกาส
ลงได้ก่อนเออนั่นนะ
รวมทั้งผู้ป่วยหลายๆคน เออ
ก็ต้องคิดว่าจะไปช้าได้เนาะเอามันเน่า
มันนั่งกินข้าวได้แล้วครับ
แม่น้ำตาลนั่นน่ะอู้
นั่งเขาเปรียบกินเลยนั่งก็บอก
เอ้ามันบักพริกนี่น่ะปลาบักพริกมาแสบทำได้น่ะ
ก็
นั่งถือบ่ได้นี่
อืม
เจ้าแก่เจ้าก็ได้
สั้นนะแม่ นี่ครับ ลูกกินเขาได้แล้วนะครับ
ผู้ใหญ่เปรี้ยวจักบาท
ว่าเอาอย่างที่เขา
แล้วแต่จัดให้
สองบาทพอ
บาทพอ
เพียงเพียง เพียงเพียงบอกว่าสองบาทแล้วสิ
ข้างนี้ เอ อ่ะมีโต๊ะเห็นไหมมีโต๊ะ อันนี้พี่พี่แท้
โอ้มีตัวนั่งผม
นี่ต้องต้องต้องเก็บเพิ่มนี่นี่ต้องเก็บเพิ่ม
โอ้เขาตาเขาตา เขาตาเขาตาเขาตา ขอบคุณค่ะ
นั่นนะเอาเปรี้ยวได้หลายที่ได้ดับหวาน
ดับหวานแมนบ่ล่ะ
เอาเค็มดิ
นี่เสิร์ฟเครื่องปรุงด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะ
น้ำตาลก็ต้องใส่
นี่เป็นความจริงครับ เป็นความจริง วันนี้เรากินราดหน้ากันนะครับผม
แม่แม่เอาหลายบ่
เรากินราดหน้ากัน
พอแล้วเร็วเร็วพัดลมมาแล้วพัดลมมาพัดลมมา
พัดบักพริกใส่ตาจะควงซะละ
นั่นมาถึงพอดีเลย ไอ้ ปลูกว่า
เอาเครื่องปรุงมาแล้วครับ นี่ นี่ ใส่บักพริกหลายๆพ่อ
นั่นน่ะมันเรียกปากลำบากตูด คือความเข้มเป็นยังไง
ใส่หลายๆบักพริกกัน
เขาบอกว่าให้กินสม่ำเสมอต้องเอาของมาพร้อมนะคะหลาน
โอ้โห
เหมือนมีทุกรสเป็นบ่ อาหาร บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
นี่ครับ เอา
ปีเดียวบ่เอาหยังบ่
ผมปรุงที่ลังก็ได้ครับให้เพื่อนก่อน ให้บรรดาแม่ๆก่อนนะครับ ผมคิวบวยก็ได้ อ่าลูกไผ่เนี่ยลูกไผ่นี่ เออ
เอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนไปแก้ว
วันนี้มีลูกมาเยี่ยมนะครับ
แม่กินบ่
เยี่ยม
อุ้ย กินกินครับแต่ว่ากินละนาก่อน
โอ้ยใส่แต่ใส่ในตู้เย็นเนาะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ไม่เอาแน่ ไม่เอา เอาไปนะ
ไอติมก็มาขายเพราะไอติม
เดี๋ยวมันเพี้ยนเอาไว้ที่ต้นก็ได้
นี่ เราก็จะทำกันแบบนี้นะครับออกไปไม่ได้เราเอามาให้ถึงที่นะครับ
เอาอีหยังบอกมา
นี่เป็นความจริงที่ร้านนวดนะครับ ดูแลกันเหมือนแม่เหมือน ญาติสนิทมิตรสหายเลยนะครับดูแลกันอย่างนี้เลยนะครับผม เราดูแลกันอย่างนี้เลย นี่ ดูแลเหมือนญาติแท้ๆครับ นี่ครับ กำลังอร่อยนะครับ
พี่ พี่คือเห็นอัน
กำลังอร่อย
นี้
อ่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับผมถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับผม อ่าติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจนะครับ เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ตอนนี้ก็เปิดนะครับเปิดเพจตามปกตินะครับ เปิดเพจตามปกติครับผม จะโทรมาหรือว่าทักมาก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับนะถ้าทักมาก็จะมีพี่ๆทีมงานแอดมินให้ ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าโทรมาก็จะได้คุยอาการกับหมอนวดเลยนะครับ อ่าว่าสามารถรักษาได้ไหมนะครับอาการแบบนี้อาการแบบนี้ หรือว่าเจ็บปวดจุดไหนนะครับ อ่าก็สามารถทักกันเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามานะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ครับผม อ่าได้เวลากินข้าวกินน้ำมันนะครับ
ปรุงปรุงนี่ปรุงพอดีมันจะได้ปรุง
อ่า เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม